สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal Special ค่ะ โอ้โห นาน ๆ ทีเนาะ ทีม Home Buyer ถึงได้พาคุณผู้ชมมาดูบ้านมือสอง ที่ไม่ใช่บ้านมือสองธรรมดาค่ะ เพราะนี่คือทรัพย์ที่อยู่ในความดูแลของบางกอกแอสเซทอินเตอร์กรุ๊ปซึ่งเจ้านี้นะ เขาจะรีโนเวทบ้านมือสองให้ใหม่กริบเลย ไม่ใช่แค่ทาสีด้านนอกให้ดูสวยงามนะคะ แต่ว่าเรื่องสำคัญสำคัญพวกสเปค วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้ของดีทั้งนั้นเลย แล้วก็รวมถึงงานระบบด้วย อันนี้สำคัญมากๆ ประปาไฟฟ้าสุขาภิบาลเนี่ยรื้อทำใหม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อบ้านมือสองกับโบรกเกอร์เจ้านี้ ก็เหมือนได้บ้านใหม่ สวยๆ แบบนี้เลยทีเดียวแหละ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการกฤษดานคร 20 ปิ่นเกล้าค่ะ คุณเอ๋ยโครงการที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ในทำเลที่ใกล้เมืองมากๆ แล้วคุณดูงานดีไซน์ งานออกแบบที่เขาทำสิคะ เป็นโมเดิร์นร่วมสมัยนะ แฝงความหรูหราไว้ที่ขอบโค้งของหัวเสาแล้วก็ปูนปั้น ซึ่งทำออกมาเนี่ยพอเหมาะพอดีไม่เยอะแล้วก็ไม่เวอร์วัง สวยงามเลยทีเดียวแหละ เนี่ย หลังนี้นะคะที่ดินแปลงใหญ่มากเลยนะ 238 ตารางวาค่ะ คือ feeling เนี่ยเหมือนคฤหาสน์น่ะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ย 539 ตารางเมตรค่ะ เอาฟังก์ชันหลักๆก่อน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ แล้วด้านข้างก็คือโรงรถที่ทำใหม่เลย รองรับการจอดถึง 4 คัน และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือตำแหน่งแปลงที่ดิน นี่คือที่ดินที่อยู่ริม lake นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือบ้านริมน้ำ เราไปเดินดูกันก่อนไหมว่าบริเวณบ้านด้านนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ เรียบร้อย ปูหญ้าให้สวยๆ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย คือบริเวณบ้านเนี่ยคุณสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มเติมจัดสวนอะไรต่างๆ ได้อีกเยอะเลย แล้วด้านหลัง ก็คือบ้านริมน้ำของเราค่ะ มาดูบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ lake ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็น lake ที่โครงการเขาขุดไว้ตั้งแต่แรกเริ่มนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความอยู่ตัวเรื่องของการทรุดเนี่ยไม่มีแน่นอนแล้วก็ได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆ บรรยากาศดีแบบนี้เห็นไหมคะ ทำ terrace หลังบ้านไว้ให้ด้วย คือโอ้ยนึกถึง feeling ของปาร์ตี้บาร์บีคิวตอนเย็นๆนะ บรรยากาศดีๆ หรือว่าจะเป็นหมูกระทะ ไม่ติดนะคะ ถ้าเป็นหมูกระทะเนี่ยอย่าลืมชวนก็แล้วกันของโปรด โอ้โหเนี่ยเดินได้รอบบ้านเลย โอ้บ้านกว้างมากอะเดินเล่นกันค่ะ เดินเล่นกันก่อน ทีนี้เข้าบ้านกันค่ะ โอ้โห ดูสิ ทางเข้าหลักยก step ขึ้นมานะ ได้ความโอ่อ่า แล้วก็บานประตูเนี่ย ขอบอก โอ้โห นี่ บานสวิง เปิดได้กว้างๆแบบนี้นะคะ โอ้โห กว้างมาก คือตัวบานประตูเนี่ย เป็นวัสดุที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ โอ้โห สวยแข็งแรงทนทาน และที่สำคัญก็คือน้ำหนักไม่เยอะ เนี่ย เวลาเปิดปิดเนี่ยสะดวกสบาย บ้านกว้างมาก นี่ค่ะ โซนแรกของบ้านก็คือโถงพักคอยเป็นฟอเย่นั่นเองสำหรับให้แขกที่มาพักคอยหรือว่ามีคนขับรถนั่งรอตรงนี้ เป็นพื้นที่สำหรับนั่งเปลี่ยนรองเท้า สวมรองเท้าด้วย โอ้โห แล้วก็บ้านที่หน้ากว้างมากๆนะคะทำให้ layout พื้นที่เนี่ยสามารถแยกออกได้เป็น2ปีก ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายมาดูด้านนี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้โห ดูสิคะ นี่ลักษณะเป็น walkway เป็นโถงทางเดินกว้างๆแบบนี้ โอ้ดูดีมากอ่ะ แล้วก็กั้นส่วนโซนนี้ไว้ให้นะคะ เนี่ยมาดู โอ้โห คือเหมาะมากๆที่จะเป็นห้องรับแขก เพราะว่าอะไร เพราะว่าหรูหรามาก เพดานเป็น double volume นะคะ สูงมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ความโปร่ง เนี่ยคุณดู บานหน้าต่างของบ้านนี้ นี่เรียกว่าหน้าต่างนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็วัสดุเป็นของดีด้วย ตัวกระจก ตัวกรอบวงกบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ เกรดยูโรนะคะนำเข้าจากต่างประเทศ โอ้โหสวยแล้วก็แข็งแรงทนทานซับเสียงด้วยนะ เสียงภายนอกเวลาเราปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ในบ้านเนี่ยเงียบกริบเลยทีเดียวแหละ เห็นไหมคะ โอ้โห คือเป็นห้องรับแขกที่หรูหรา แขกไปใครมาเนี่ยสามารถรับรองได้แบบดูดีมากๆเลยทีเดียว เอามาดูต่อ ถัดมาค่ะ โอ้ คือการแบ่งพื้นที่ layout ภายในบ้านเนี่ยทำให้การใช้ประโยชน์เนี่ยเป็นสัดส่วนมากๆ แล้วก็โซนนี้นี่ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้ double volume แต่ว่าเพดานเขาก็ยังสูงอยู่นะ ปลอดโปร่งทั้งหมดเลย หน้าต่างบานใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้ให้เป็น bay window กระจกเข้ามุม เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องพักผ่อนของครอบครัวเป็น living room นั่นเอง พื้นที่กว้างมาก คือสมาชิก 6 คน 8 คน 10 คนอยู่ได้สบายเลย แล้วก็ด้านนี้ที่ต่อเนื่องกัน เห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่ผนังเรียบๆ แต่ว่าทำเป็นมุกออกมา ยื่นออกมาแบบนี้ มองทางด้านขวาก็เป็น lake เป็นน้ำ เป็นทะเลสาบ มองด้านซ้ายก็เป็นพื้นที่สวนสีเขียวๆของบ้านเรา แล้วก็มีประตูหลังบ้าน เชื่อมกับ terrace เมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นมุมนั่งเล่นแบบ semi outdoor ชมบรรยากาศทิวทัศน์ริมน้ำ โอ้โห ดูดีมากอ่ะ ออกมารับลมได้เลยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งของ terrace ตรงนี้ นอกจากอยู่ติดกับโซนของ Living แล้วเนี่ย บานนี้ก็ยังเชื่อมกับอีกหนึ่งห้องค่ะ คือห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะ ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุจัดเป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างได้ ตำแหน่งวางแบบนี้เนี่ยทำให้คนที่อยู่ในห้องสามารถออกมา take view ด้านนอกได้สบายๆ เข้ามาดูค่ะ ห้องกว้างทีเดียว โห นี่ค่ะ ห้องกว้าง ปลอดโปร่งมาก สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ มีหน้าต่างระบายอากาศอยู่ด้านหลัง คืออเนกประสงค์ ถ้าไม่มีผู้สูงอายุ คุณไม่อยากทำเป็นห้องนอน ก็สามารถใช้ประโยชน์อื่นๆ ได้ตามที่ต้องการ แต่ว่ามันจะสะดวกที่สุด ถ้าเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุหรือว่ารับรองแขกก็แล้วแต่ เพราะว่าห้องน้ำส่วนตัว มีไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย ดูดีมากอ่ะ สวย อย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกงานระบบต่างๆ ไฟฟ้าประปาสุขาภิบาลทำใหม่หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ห้องน้ำสวยมาก มาดูต่อค่ะ อ๋อ แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของใต้บันได เห็นไหมทำมาให้สวยงามเลย มีตู้ควบคุมงานระบบไฟให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาดูอีกโซนหนึ่งเห็นไหมคะ แบ่งพื้นที่ด้วย foyer แล้วก็โถงบันไดแบบเนียนๆ แบ่งพื้นที่การใช้สอย โอ้โห แล้วก็โซนนี้อีกแหละ กว้างๆ ใหญ่ๆ เพดานเนี่ย drop ฝ้าให้ด้วย สวยๆ นะ เห็นไหมหน้าต่างบานเบ้อเริ่มเทิม วัสดุนำเข้าเกรดยูโรนะคะ ดูดีมาก ตรงนี้คือ dining โต๊ะอาหารค่ะ 8 ที่นั่ง 10 ที่นั่งจัดมาเถอะค่ะ วางได้สบาย บรรยากาศสวยมาก ปลอดโปร่ง แล้วก็ตำแหน่งการใช้งานก็สะดวกด้วย นี่ค่ะ ห้องครัวของเราเห็นไหม มีบานเลื่อนให้แบบนี้เลย สามารถป้องกันกลิ่นควันจากการปรุงอาหารไปรบกวนส่วนอื่นๆ แล้วคุณดูห้องครัวสิ มาค่ะ ช่วยกันทำครัว cooking 3 4 5 คนจัดมาได้เลย นี่เห็นไหม แล้วของที่เขาเตรียมไว้ให้ชุดครัว built-in แบบนี้พร้อมใช้งานได้ทันที เตาไฟฟ้ามีเครื่องดูดควันมีซิงค์ล้างจาน หรือว่าคุณจะเพิ่มเติมทางด้านนี้ก็ได้ เนี่ยพื้นที่เหลือเฟือมีเคาน์เตอร์อีกสักหน่อยได้เลย หรือว่าจะทำเป็นเคาน์เตอร์นะ นั่งทานอาหารเช้าง่ายๆ เนี่ยเห็นไหม อยู่ริมหน้าต่างโอ้วิวสวยจะตายมองออกไปนอกบ้านได้เลย แล้วก็การระบายอากาศไม่ต้องห่วงนะคะ หน้าต่างบานใหญ่ขนาดนี้อยู่ด้านหน้า ตรงซิงค์ล้างจานก็มีช่องระบายอากาศ แล้วก็มีประตูที่เปิดออกไปที่ด้านข้างด้วยมาดู โอ้โหนี่ค่ะโอ้ย นี่มาจากห้องครัวนะ ใช้ระบายอากาศก็ได้ เดินไปด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องแม่บ้าน ห้องน้ำของแม่บ้านแยกสัดส่วน มีห้องเก็บของใหญ่ๆอีกต่างหาก แล้วก็ด้านนี้เห็นไหมคะ เป็นทางเดินเชื่อมกับเทอเรส ที่ต่อเนื่องมาจากโรงรถ พอซื้อข้าวของมาถอยรถเก็บปุ๊บ เปิดท้ายขนของมาทางนี้ ไปเก็บที่ห้องเก็บของ มาเก็บในห้องครัวได้หมดเลย สะดวกสบาย มาต่อค่ะ ด้านนี้ ห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่าง ซึ่งฟังก์ชันครบทุกอย่างนะ มีทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower อาบน้ำด้วย แล้วถัดมาก็อีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะ คือห้องนี้นะ สามารถจัดเป็นห้องทำงานส่วนตัวได้ ห้องกว้างนะ แล้วก็มิดชิดเงียบสงบเป็นส่วนตัวนี่ ทีนี้ขึ้นไปดูบนชั้น2ค่ะ โอ้โห บันไดนี้สวยมากเลยนะ ราวกันตกเนี่ยเป็นกระจก temper นะคะ ดู modern ตัดกับพื้นไม้ โอ้โห ขัดเงาวับเนี่ยยังหุ้มพลาสติกอยู่เลย ใหม่ขนาดไหนอะ สวยจังเลยอะ โอ้โห บ้านหลังใหญ่มากค่ะ 500 กว่าตารางเมตรนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวในโครงการกฤษดานคร 20 ปิ่นเกล้า เป็นบ้านมือสองที่อยู่ในความดูแลของบางกอกแอสเซทอินเตอร์กรุ๊ปไม่ใช่บ้านมือสองธรรมดา บ้านมือสองที่รีโนเวทใหม่เอี่ยมอ่อง ทั้งงานระบบต่างๆ ประปาไฟฟ้าสุขาภิบาล หรือทำใหม่ทั้งหมดเลย เรียกว่าเขาทำบ้านให้เราใหม่ตั้งแต่รั้วขึ้นไปจนถึงหลังคาเลยทีเดียวอ่ะทีนี้บนชั้น2ของบ้านหลังนี้เห็นไหมคะ มีโถงกลางกว้างๆ ตรงนี้สวยๆ เป็น Family Area ค่ะ พื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนของครอบครัว พูดคุยสนทนาปาร์ตี้สังสรรค์กันก่อนที่จะแยกย้ายเข้าไปสู่ห้องนอนแต่ละห้อง หน้าต่างด้านหน้ากว้างๆ แล้วตรงนี้ก็โปร่ง เพราะว่าอะไรเนี่ย เชื่อมกับบริเวณที่เป็นฟอเย่ของโถงห้องรับแขกที่เราเห็นข้างล่างเมื่อสักครู่นี้นี่เอง บรรยากาศดีมากๆ อีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ ห้องเยอะมากจริงๆ นี่ค่ะ ด้านนี้ โอ้โห สวยๆ แล้วเนี่ย ประตูเปิดกว้างๆ แบบนี้นะ ดูดีมาก ดูดีที่สุด คือห้องกว้างจริงๆ ก็ แล้วแต่เจ้าของบ้านละค่ะ จะใช้ประโยชน์อะไร จะเป็นห้องพระก็ได้นะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ หรือว่าจะเป็น ห้องทำงานส่วนตัวยกมาไว้ข้างบน อันนี้แล้วแต่ค่ะ คุณเจ้าของบ้านจัดมาได้เลย พื้นที่เขาเยอะมากๆ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> คุณคะ Master Bedroom ทำยังไงดี จะเดินไปทางไหนก่อนดี นี่คือ ห้องใหญ่มากอะตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเนี่ย เราก็จะได้มุมนี้ก็คือมุมที่เป็น Double Volume นั่นเอง มองลงไปเห็นโถงรับแขกของเรา แล้วก็ถัดเข้ามา ไม่รู้จะไปทางไหนดีค่ะ การจัดตกแต่งเนี่ย แล้วแต่คุณเจ้าของบ้านนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เนี่ย เอาให้เต็มที่เลย มีมุกตรงนี้ จะเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ แล้วก็ด้านนี้ระเบียงด้านหน้านะคะ ราวกันตกเนี่ยเป็นกระจก temper โอ้โห ดูสวยหรูหรา คือให้ความโปร่งเต็มที่เลยทีเดียวแหละ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom คือ โอ้ ฟังก์ชันเนี่ยครบสวยงามอย่างที่บอกค่ะ ย้ำงานระบบต่างๆ ประปาไฟฟ้าสุขาภิบาล หรือทำใหม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นปัญหาในอนาคตไม่มีอย่างแน่นอน ยังไม่หมด Master Bedroom ยังมีมุมด้านนี้ โอ้โห คือกว้างมากอะ นอนได้มากกว่า2คนนะคะเนี่ย นี่ด้านนี้มีมุมเข้ามา คุณสามารถ built-in เป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวสำหรับมุมนั่งอ่านหนังสือก็ได้ แล้วก็ด้านหลังก็มีระเบียงอีกหนึ่งระเบียง นี่ค่ะ โอ้โห ระเบียงด้านหน้าก็มีระเบียงหลังห้องก็มี คือจะบอกว่าไม่ใช่แค่ Master Bedroom นะ แต่ว่าทุกห้องนอน ของบ้านหลังนี้ ไหนๆเราเป็นบ้านริมน้ำอยู่ริม lake แล้วเนี่ย ทุกห้องนอน take view ริมน้ำแบบนี้ได้ทุกห้องนะคะโอ้บรรยากาศดีมากอะ ลมเย็นเย็นอะ สดชื่น อ่ะไปดูกันต่อค่ะ ทีนี้ข้ามมาดูอีกปีกหนึ่งของตัวบ้านค่ะ โอ้โห นี่คือห้องนอนที่2นะคะ เห็น sizing เห็นขนาดแล้วเนี่ย น่าจะใหญ่หรือว่าเทียบเท่ากับ Master Bedroom ของหมู่บ้านจัดสรรใหม่ๆ ที่เราเคยดูกันหลายๆ หมู่บ้านเลยนะ กว้างมาก คือตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้าน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีระเบียง สามารถวางเตียงไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วด้านในก็ค่อยเป็น walk-in closet ใหญ่ๆ สวยๆ ด้านนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ระเบียงด้านหลัง อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เห็นไหม ทุกห้องเนี่ย สามารถชมวิวทะเลสาบ เต็มตามากเลยอะ ส่วนห้องนี้ห้องนอนที่ 3 กว้างค่ะ เตียง king size เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวจัดมาได้ทั้งหมดเลย ห้องโปร่งกว้าง มีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็มีระเบียงหลังห้อง ชม lake ชมน้ำ รับบรรยากาศดีๆ อีกแล้ว ทุกห้องเลยอ่ะ สวยน่าอยู่ทั้งหมด สวยเนาะ น่าอยู่ที่สุดเลย แล้วแถม location ของโครงการนะคะ กฤษดานคร 20 ปิ่นเกล้าเนี่ย ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะ ด้านหน้าโครงการเนี่ยติดถนนใหญ่บรมราชชนนีค่ะ ในช่วงระหว่างพุทธมณฑลสาย 2 กับสาย 3 เพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมาก จะเข้าเมืองเหรอ ไปทำงานศูนย์กลางธุรกิจ ขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้เชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนด้วยนะ หรือว่าจะไปวงแหวนกาญจนาภิเษกก็เชื่อมโยงกรุงเทพและปริมณฑลได้ทุกทิศทางเลยทีเดียวแหละ แล้วก็โซนปิ่นเกล้าบรมราชชนนีช่วงนี้นะคะ โอ้โห การเจริญเติบโตเยอะมาก สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยแน่นเลยทีเดียวแหละ เอาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าอยากไปช้อปปิ้งที่กูเม่มาร์เก็ตไหมขับรถออกจากบ้านเนี่ย5 นาทีถึงแล้วค่ะ หรือว่าจะไปเรียนที่มหิดลศาลายา 10-15 นาที ก็สามารถเข้าคลาสเข้าห้องเรียนได้แล้ว หรือไปช้อปปิ้งไป hang out เซ็นทรัลศาลายาดีกว่า ชิลๆค่ะ 20 นาทีก็ถึง เนี่ยนี่คือทำเลที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการอยู่อาศัย ซึ่งถ้าเทียบกับโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆเนี่ยหายากแล้วค่ะ หรือถ้าหาได้เนี่ยก็ไม่ได้ราคาแบบนี้กับ บ้านแบบนี้กับที่ดินกว้างๆกับบรรยากาศแบบนี้ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของบ้านมือสองก็คือ เราเห็นสภาพแวดล้อมเห็นไหมคะเนี่ย สภาพแวดล้อมจริงๆเลยนะ บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ หน้าตาของเพื่อนบ้านแต่ละคน ไม่ต้องเดา ไม่ต้องวัดดวงกันทีหลังค่ะ เห็นหมดเลยว่าเงียบสงบแล้วก็อยู่สบายมากๆ โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ บ้านมือสองหลังนี้นะคะ ที่ดินเนี่ยแปลงใหญ่ใหญ่ 238 ตารางวาค่ะ ในตัวบ้าน 539 ตารางเมตร แปลงที่ดินเนี่ยอยู่ริมน้ำบรรยากาศดีสุดๆ ราคาพิเศษนะคะ 27.9 ล้านบาท ไม่ใช่บ้านมือสองธรรมดา แต่ว่าเป็นบ้านมือสองที่เหมือนบ้านใหม่ เพราะว่าเขารีโนเวทใหม่หมดทุกอย่างตั้งแต่รั้วบ้านขึ้นไปจนถึงหลังคา งานระบบที่สำคัญสำคัญประปาไฟฟ้าสุขาภิบาล หรือทำใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็รวมถึงมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้อีกบางส่วนด้วยเท่าที่เราเห็นในคลิปนี้ได้ทั้งหมด สเปควัสดุของดีทั้งนั้น ประตูนำเข้าจากญี่ปุ่น กรอบวงกบเป็นเกรดยูโร โอ้โห คุณภาพเยี่ยมเลย มีแบบนี้หลังเดียวเท่านั้นในโครงการนี้ เพราะฉะนั้นสนใจโทรคุยกับโบรกเกอร์ได้เลย บางกอกแอสเซทอินเตอร์กรุ๊ปหรือถ้าสนใจบ้านมือสอง ในโครงการอื่นๆ ในทำเลอื่นของกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ติดต่อได้เลยค่ะ รับรองว่า บ้านของที่นี่สวยแล้วก็พร้อมเข้าอยู่ทั้งหมดเลย ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ